พอดีต้องบอกว่ามีข่าวนี้ที่ <laughs> เราเนี่ย ถือว่าช็อต feel เหมือนกัน
ใช่ครับ
คือตอนแรกเนี่ยมันออกมาในแนวแบบว่าคุยกันแล้วคุยกันดี
ผมมีวงในมาฝาก
เหรอ
ใช่
คือเรื่องบอกก่อนเรื่องของบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกติดต่อไปรังนิกก็บอกโอ้เขาติดต่อมาจริงผมเนี่ยนะอยากไปทำงานให้บาเยิร์นมิวนิกโน่นนี่นั่นเปิดใจสรุปเทครับ
คือเปิดใจตอนแรกก็คือดีมาก
<laughs> เลี้ยวหักกับเขาหัวรถกลับไปที่ทีมชาติ
อย่าไปเชื่อข่าวหมด
อ้าวยังไงคุณป๊อปมีวงในอ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนอันนี้ขอข่าวก่อน
เมื่อวาน เอาข่าวกันเอาข่าวกันเอาข่าวกัน
ข่าวก็คือราล์ฟ รังนิกนะคะสรุปว่าเทบาเยิร์นมิวนิกค่ะ
อืม อืม
อยู่คุมทีมชาติออสเตรียต่อไป
อืม
นี่เป็น breaking news มาวันนี้
ครับ
สั้นๆแค่นี้คุณป๊อปวงในคือ
มันคือการปฏิเสธแบบมารยาท
อ๋อ
เพราะว่าทีมชาติออสเตรียเองเนี่ยคุณอย่าลืมเคสโลเปเตกีนะ ที่จะคุมสเปน
อู้ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีๆไปเปิดตัวกับมาดริด
มาดริดโดนด่าแบบ
อีก 2วันต่อมา ประธานถอดออกทันทีไม่ได้คุมวันนั้นนะผมจำไม่ได้บอลโลกหรือยูโรอ่ะ
บอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่อ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหคือเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะ remain การเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติออสเตรีย คุณเข้าใจคำนี้ป่ะเขาประกาศแค่นี้แต่ทีนี้ข่าวก็บอกเสือใต้โอ้โหโดนปฏิเสธ
โอเคโอเค keyword อยู่ที่คำว่า remain
remain คือเขาจะ
คือยังคงอยู่ที่
ยูโร 2024 ออสเตรีย
ทีมชาติออสเตรีย โอเค
แต่ว่าหลังจากนี้
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งแต่ วงเล็บเหมือนกันว่าบาเยิร์นจะรอไหมบาเยิร์นเขาก็ต้องการว่าแบบเฮ้ยคุณต้องหลังบ้านกับผมสิ
ใช่เพราะอย่าลืมเดี๋ยวเขาต้อง pre-season ต้องอะไรแล้ว
ยูโรจบใครไอไปรอยูขนาดไหนล่ะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ ก็ต้องมานั่งดูนะครับย้ำอีกทีว่าตอนนี้รังนิกแค่บอกว่าเขาจะคุมทีมชาติออสเตรียแน่ๆไม่ไปไหน
เขาจะยังอยู่กับทีมชาติออสเตรีย แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ถึงเมื่อไหร่
ใช่ ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่โหคุณผู้ชมราล์ฟ รังนิกมาเป็น interim manager แมนยูยังยอมมาเลยตอนนั้นอะ ถูกป่ะทั้งที่จริงๆมีแต่คนบอกว่า6เดือนเขาจะไปทำอะไรได้ แล้วเปิดฉากทุกอย่างบอกแม้กระทั่งคาวานี่เมียโทรมา <laughs> ที่นั่น
เฮ้ยแต่อันนี้เขามีสร้อยด้วยนะหมายถึงว่า
ว่า
มีเป็นแบบว่าเนี่ยเปิดเผยเหตุผลในการปฏิเสธข้อเสนออย่างนี้เลยนะ
อืม
ว่าเขาเป็นทีมชาติโค้ชเป็นโค้ชทีมชาติออสเตรียแบบสุดหัวใจ
อืม
ไม่ใช่การปฏิเสธบาเยิร์นแต่เป็นการตัดสินใจสำหรับทีมและเป้าหมายร่วมกันเขาสนุกกับงานนี้มากและมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้เห็นบอกนี่ว่าจะเอา
อืม ว่าจะปฏิเสธบาเยิร์น
ใช่
แต่ทีนี้เสือใต้ก็ไม่รอช้าไงคือบาเยิร์นเขาเตรียมแผนไปแล้วเหมือน1สัปดาห์ที่ผ่านมาเขา ก็หูไวตาไวอ่ะด้วยการที่แบบว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าทางฝั่งของรังนิกปฏิเสธเนี่ยเขาก็จะหาตัวแทนมาทันทีนะเพราะว่าสโมสรระดับนี้เอาจริงก็ไม่อยากรอหรอก
อืม ค่ะ
เพราะเอารังนิกมาไม่อยากจะพูดว่าก็เหมือนลิเวอร์พูลเอาสล็อตป่ะ
อืม
<laughs> คือถ้ามีได้เลือกได้ก็เลือกอยากเลือกอลอนโซ่อ่ะ
อืม อืม
เขาก็เลือกรังนิกมาแค่ปีเดียวแหละ
อืม
อ่ะทีนี้เล่นตัวอยากอยู่ออสเตรียอยู่ไปนะ
บาเยิร์นเขาก็ไม่รอแล้วนะเขาก็บอกว่าเป้าหมายต่อไปของเขาคือเดแซบี้ก็มีนะ
ผมไม่รอนะ
คนนี้ถึงแม้ว่าวาสนาดีเนาะคือทำทีมตอนนี้แบบแม้ว่าผลงานจะฟอร์มตกหรืออะไรยังไง
แพ้กระจายเลยอ่ะ
กลายเป็นว่าทุกคนก็ยังอยากได้ตัวค่ะเดแซบี้เนี่ยเนื้อหอมมากไม่ใช่แค่บาเยิร์นมิวนิกนะฝั่งอิตาลีไหมม
โหีเยอะเลยฮะ
โอ้โหหลายหลายทีมคือเอางี้ใครหาผู้จัดการทีมใหม่ต้องมีชื่อของเดแซบี้อยู่ใน
บาซ่านู่นนี่นั่น
list ของทุกทีมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสนาดีบาเยิร์นมิวนิกก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกับเดแซบี้ดูว่า work ไหมอะไรยังไง
ครับ
นะก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะจบที่ใครสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะคะ